พบกับช่องการ์ตูนดิ้งดองนะคะ หลังจากที่การ์ตูนไม่ได้ทำคลิปนาน วันนี้เป็นคลิปแรกในการเปิดช่องของเรานะคะ เราจะทำคลิปเกี่ยวกับเพศของเด็กก็คือ หลานของเรานั่นเอง ตอนนี้เรากำลังจะไปดูเพศของหลานเรานะคะ นี่ หลานคนที่สองของเรานะคะเด้ๆเอาผู้หญิงผู้ชายดีคะ
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายนะเพราะว่าตอนนี้เราลุ้นว่าเราจะหลานผู้ชาย ผู้หญิงเราเต็มบ้านแล้วทุกคน ผู้หญิงเรามีกี่คนแล้ว สองคนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางกันไปเลย ไปพี่ติ๊กไป ไปดูเพศน้องกัน การเดินทางกัน ถ้าได้ผู้ชายเราต้องไปเลี้ยงแล้วนะ
ค่ะพี่
นะหน้า
ตูนต้องแต่งขีบบ่
หน้าเหมือนอานะ ถ้าหลานผู้ชายต้องหน้าเหมือนคุณอานะคะ แต่อย่าเอาดังกับคุณอาเลย
ป้าตูน
จ้ะ
ต้องแต่งขีบบ่
ไปเลย ตอนนี้เราก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ
เขาไปเชื่อมด้วยกันเอาสิ
ใช่ อุ้ยหนาขาเขาก็เฉยแท้เขาคือแหล่แท้
ปวดแหลมย่อน
เราจะขึ้นไปแล้วนะคะ ตอนนี้พี่ตีได้กี่เดือนแล้วนะ
สาม
สามเดือนแล้ว แต่ว่าเรา มันจะรู้เพศเร็วใช่ไหมอะ เราตรวจอะไรนะ
ตรวจนิฟ
เราตรวจนี้เหรอ
นิฟตี้
อ๋อ แล้วมันก็จะรู้เพศเร็วนะคะทุกคนค่ะ ถ้าถ้าวันนี้เราได้หลานชายเราจะไปกินอะไรกันดี <laughs> ลุ้นลุ้นไปเลยไปเลย เดี๋ยวเข้าห้องตรวจกันนะทุกคน นี่เรากำลังจะเข้าไปตรวจกันแล้ว เอ้ยไม่ใช่สิไปฟังผลกันเพราะว่า เราตรวจไว้แล้วนะคะ ไปทางไหนอะ
คุณห้องปฏิบัติการ เขาเสียอีหนึ่งประมาณนี้
มาแล้วทุกคนผลอยู่ในมือแล้ว เราจะได้ผู้หญิงผู้ชาย
ยังไม่เปิดนะคะ
เดี๋ยวไปเปิดบนรถกันดีกว่าไปลุ้นบนรถกันนะคะ
เดี๋ยวเราฟัง
นี่เรามาเปิดกันทุกคน
อย่าหาก็นี่ ไปตื่นเต้นนี่ กูศูนย์ <laughs> กูสิศูนย์ได้ปะนี่
ตรวจไม่พบโครโมโซม Y
ไม่พบโครโมโซม Y ใช่ไหม
ไม่พบ Y ใช่ไหม ผู้หญิงเหรอ ใช่ไหม
นั่นมียิง
ผู้หญิง โอ๊ย
คือเป็นจังสั่นนะ
ทำไมอ่ะโอ้
ผิดบ่นี่
ว้าวเรียกผู้หญิงอ่ะ
การ์ตูนนี้ผู้ชายเหรอ ใช่ไหมมันบอกว่าไม่พบโครโมโซม
ตาย
Y
มันไม่พบโครโมโซม Y อ่ะ
มันสื่อถือกวะนี่ถือ
นี่ไง สุพิญญาสุภละ
เออถือกอยู่
อันนี้ล่ะ ก็ถูก
ถือก ตำตำตำไม่พบโครโมโซม Y อ่ะ มันแม่นติ
ทำไมอ่ะ
ตรวจไม่พบโครโมโซม Y คือกันของไอวิวนี่ <laughs>
อย่ามาเด้อผู้ชายอย่ามาผู้ชายสิมาหาข่อยเด้อ
ตายแล้ว มึงสั่นตัว
มอเด้อ
บ่ได้หรอ
ไม่ได้นะ ได้ผู้หญิงสรุปนะคะ ทุกคนค่ะเราได้ผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงอีกแล้วคนที่สามแล้วค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องการ์ตูนดิ้งดองด้วยนะ อ่าเพิ่งทำคลิปรอบหายไปนานนานแบบนานมาก เราก็จะทำคลิปแบบนี้แหละลงเรื่อยๆนะคะอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกได้ วันนี้ขอจบการอะไรดีภารกิจดูเพศหลานเพียงเท่านี้ ไปก่อนนะคะ <laughs> ไม่ได้หลานชายเลย บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากติดตามช่องเขาด้วยนะ บ๊ายบาย